ทะเบียนรถซื่อๆเนาะนะคะ แต่ว่าเลขธูปที่เพิ่นขันน้ำมนต์ที่เพิ่นได้มาเมื่อวานน่ะ เพิ่นได้มา ห้าสี่ศูนย์ห้าหรือว่าห้าศูนย์สี่แหละเพิ่นก็เลยได้แต่ นั่นแหละนะประมาณนั้นน่ะแต่ว่าบ่ได้ตรงๆดอกนะคะแต่ว่าบ่ได้ตรงๆแต่ว่าก็ได้มุดน้ำนั่นล่ะเนาะผู้พาผู้เพิ่นพาไปนั่นล่ะ นั่นล่ะนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะทุกทุกคนเนาะนะคะทุกท่านเนาะนะคะ ขอบคุณห้าล้านดวงตาหกล้านดวงตาเด้อนะคะไม่ค่อยไลฟ์ค่ะ <coughs> พอเราไม่ไลฟ์ก็ลมบุญไม่ค่อยขึ้นเนาะ <coughs> ผมนั่งอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวข้ามไปตรงนี้เลยเพราะว่ามันจะใกล้หน่อยจะไปอยู่ภาพใกล้ๆนิดนึงตรงนี้มันจะไกลเกินไปเนาะนะคะ อือ ดูข้อมูลพี่น้องดูดูดูป้าด อู้ลำสแปนมดเอิดเติดเลยพี่น้องมึง ที่ลกๆนะสะอาดเลี่ยนแปนหมดเลยดาลินมาสั่น ดาลินลินดาเอาน้องลินดาน้องดาเขามาบ่ ว่าลินหรือลินดาอย่าข้ามมานะข้าวหอม ข้าวหอมน้อยอันนี้ยายข้าวหอมนะเนี่ย เรียกว่ายายข้าวหอมก็ได้เนาะก็คือยายข้าวหอมข้าวหอมน้อยนั่งอยู่ตรงนั้นเนาะ สวัสดีพี่หนึ่งเด้อสวัสดีแม่สาวลีนะคะแล้วก็ ขอบคุณแม่น้องเล็กขอบคุณ น้องดอกคูณนะคะ ไปวัดมาโทรศัพท์หอนเนาะนะคะแล้วก็แบตเลื่อนหน่อยเนาะก็เข้าหาพี่น้องได้บ่โดนผู้ละช็อตสองช็อตเนาะนะคะ ผู้ละคลิปสองคลิปแล้วก็ฟ้าว พักเครื่องให้มันเย็นแล้วก็มาชาร์จไว้เนาะพอแป๊บหนึ่งได้จักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ล่ะได้เลยได้กลับคืนไปเอามาถ่ายคลิปอ่าถ่าย ไลฟ์สดเอ่อนี่ล่ะภาพสวยๆนี่ล่ะไปให้พี่น้องเบิ่งเนาะนะคะ โอ้ดูดูมือยักษ์ <laughs> พี่น้องดูมือยักษ์มือยักษ์ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยสุดยอดเนาะ อืมรออยู่ตรงนั้นแหละไม่นานหรอก อยู่เฉยๆลูกอยู่เฉยๆอยู่เงียบๆเนี่ยมาดูมือยักษ์สิมือยักษ์น่ะเห็นไหมน่ะโอ้เห็นไหมน่ะมือยักษ์กวัดดินใหญ่เลยเห็นไหมสงสัยเขาจะปลูกมันเนาะพี่น้องแถวนี้นี่ เขาเอารากเหงาของยูคาออกอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เอ่อมันเป็นราคาเด้พี่น้องมันเป็นราคาช่วงนี้เห็นคนปลูกมันหลายเนาะแถบนี้เนี่ยเริ่มปลูกมันมาเบิดล่ะเอายูคาออกปลูกมัน แต่เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะปลูกอะไรหรือเขาจะปลูกบ้านเราก็ไม่รู้กับเขาหรอกเนาะนะคะแต่ว่าหลังๆมาก็จะมีคนมาสร้างบ้านตรงนี้เยอะนะคะเห็นหลังกำแพงเนาะนะคะเมื่อก่อนก็จะน่ากลัวเนาะตรงวัดเนี่ยมันจะมีแต่ป่าเนาะนะคะเนี่ยตรงเนี้ยทางเดินทางขับรถเนาะหลังๆมาคนเขาก็เริ่มมาอยู่ข้างหน้ากำแพงวัดกันแล้วนะคะเขาจะไม่ค่อยมีการกลัวการอะไรเกิดขึ้นแล้ว พอดีเนาะนะคะ เพราะว่าชาร์จแบตไว้นะนะคะได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยกลับไปเอา โทรศัพท์เนาะนะคะมานะคะสวัสดีค่ะลุงอ่าลุงป้าดานดานขอบคุณค่ะ อินดี้อินดี้ฉันน่ะมาจากวัดแล้วนะนะคะวันนี้นะนะคะไปซอยขนามคาไฟวัดพี่น้องไปทำบุญเนาะนะคะพาไป กันไปสี่หาท่านเนาะนะคะคุณยาย สองยายสามยายพุ่นละสี่ยายห้ากับเจ้าของ แล้วก็หกกับหลานบ่าวผู้หนึ่งเนาะนะคะ สวัสดีค่ะ เอ่อน้องอินดี้บอกว่าแม่วารินสวัสดีค่ะคุณ คุณ เอ่อมานบอวสัน บอจ้าบอบอบอมานอย่างดอกไปบูชาแล้วก็ไปทายผู้ว่าราชการมาเมื่อนี้เธอ วันนี้ผู้ว่าราชการมาก็เลยเล่าสู่พี่น้องฟังว่าทะเบียนรถเพิ่นน่ะ เจ็ดเก้าหกเก้าเนาะทะเบียนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดมานะคะแล้วก็เป็นรถกาชาดเนาะนะคะที่หลวงปู่เจิมให้นะคะเป็นคันทะเบียนรถเจ็ด เจ็ดเก้าหกเก้าเนาะพี่น้องนะคะเป็นรถที่ผู้ว่า เพิ่นมากับทีมงานแล้วก็ มีรถกาชาดมาเนาะแต่ว่ารถผู้ว่าจริงๆนะบ่รู้ว่าทะเบียนนั้นแต่ว่ารถกาชาดนะที่หลวงปู่เพิ่นเจิมนะก็คือเจ็ดเก้าหกเก้านะคะแต่ว่ารถผู้ว่าเพิ่นก็คือทะเบียนเอ่อน่าจะเป็นสี่สี่หนึ่งนี่แหละเป็นรถเก๋งเนาะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าผู้ว่านั่งคันไหนเนาะเรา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 ไปไม่ทันตรงที่ผู้ว่าลงจากรถเนาะแต่เห็นอ่าทีมงานแล้วก็ชุดของเพิ่นนั่นแหละเต็มเลยเนาะนะคะแล้วก็ตำรวจทหารเต็มอยู่เนาะนะคะ เราก็เลย ทำนั่นแหละนะคะชาหลวงปู่มา คนละองค์ละองค์ละองค์นะคะแล้วก็ซอยขนามคาไฟเพิ่นนั่นแหละเนาะโอ้ยดูพี่น้องดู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  ดูเขางัดขึ้นมา มือใหญ่ๆเขานะงัดเงาไหมพี่น้องเบิ่งป้าด